ดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่วิมีอะไร มีกล่องอะไรมาให้เพื่อนๆดูคะเนี่ยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ อากาศก็ดีดีเห็นไหมคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ พี่วิได้เจ้านี้มาเลย นี่ค่ะ ผักหวานนั่นเอง เนี่ยค่ะ ผักหวานเพื่อนๆค่ะ ผักหวาน พี่สาวส่งมาให้นะคะ พี่สาวส่งมาให้ คุณแม่ส่งมาให้ พี่สาวกับ คุณแม่นะคะ มีใจส่งมาให้ลูกนะคะ อันนี้เป็นของดีเด็กต่างจังหวัดนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้อันนี้เอาอะไรมาแลกคะ หูฉลามมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ อันนี้นะคะ อร่อยมากเลยเนี่ยค่ะ ของดีนะคะ คือเขาเนี่ยนะคะบอกเลยว่า อ่าเท้าความนิดนึงสมัยก่อนพี่วิเป็นเด็กอยู่ต่างจังหวัดพี่วิก็ไปเก็บกับเพื่อนๆนะ ก็ไปเก็บกันสนุกสนานใหญ่เลยค่ะ ตอนแรกๆที่เราไปเก็บ เราก็ไม่รู้คือบางทีหญ้าต้นไม้แล้วก็ผักหวานเราก็ดูไม่ไม่รู้เนาะมันก็จะมี เอ่อผักบางชนิดที่คล้ายๆกันอย่างเงี้ยก็เก็บ เขาก็ต้องมาดูให้เราอะค่ะ เพื่อนๆก็น่ารักก็จะมาดูว่าไหนเก็บอะไรได้เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเก็บไม่ได้เพื่อนๆก็จะแบ่งให้พอแกงอะค่ะอ่าสมัยก่อนๆนี่เป็นครั้งแรกที่เราไปเก็บอะค่ะเนี่ยอันนี้เป็นความทรงจำ เด็กๆนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ที่ไปกับเพื่อนๆนะคะ แล้วพี่วิก็จะบอกว่าคุณประโยชน์ของเขานะคะ รากและใบของเขาเนี่ยนะ ช่วยแก้อาการปวดท้องนะคะนะคะ รักษาแผลได้นะคะ เอ่อแล้วพี่วิจะบอกว่าอันเนี้ยค่ะ เขาจะมีนะคะ ยอดเป็นสีเขียว แล้วก็ สีเหลืองเดี๋ยวไม่รู้เขียวเดี๋ยวเหลืองเนาะมันเหี่ยวไปหมดเลยอ่ะ มันเหี่ยวไปหมดเลยอะค่ะ นี่ อันนี้เขียวไหมคะ ก็เหลืองเนาะก็จะมีถ้าสังเกตดีๆนะคะเขาจะมี ยอดเขาจะมี ยอดเขียวกับยอดเหลืองเนาะเพื่อนๆ มียอดเขียวกับยอดเหลือง แต่อันนี้เรายังดูไม่ออกอะค่ะ เพราะว่าเขามาแบบมันเหี่ยวแล้วเนาะ แต่ถ้าจะให้ดูให้ชัดเจนเลยก็คือดูตอนที่เขาเก็บมาใหม่ๆอะค่ะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาเหี่ยวมาก แต่เหี่ยวอย่างนี้อร่อยนะคะ เอาไปนะเอาน้ำพรมนะคะ นี่พี่วิพี่วิพรมพี่วิลองแช่แล้วค่ะเมื่อกี้ แช่ให้ดู นะคะ เขาเป็นพืชใบเดี่ยวนะ ไม้ยืนต้นนะคะ เนี่ย อ่า เนี่ย เห็นไหมยืนต้นเห็นอย่างนี้หน้าเหี่ยวๆ เห็นใบเหี่ยวๆ ยอดเหี่ยวๆ นี่คุณค่าทางอาหารประโยชน์ของเขาเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เขายังอ่อนอยู่นะคะ ต้องเอาไปพรมน้ำแล้วก็แช่น้ำนิดนึง อันนี้พี่วิแช่แล้ว เห็นไหมคะ เขาก็ฟื้นตัวมาได้นิดนึง เนี่ยค่ะ ต้องทิ้งให้เขาสักพักอะค่ะ อันนี้เขายัง มาหลายชั่วโมงเนาะ หลายชั่วโมงอะข้ามเป็นวันๆนะคะ คือถ้าเขาห่อมาอย่างเงี้ยก็ต้องแบบแห้งเลยค่ะ ถ้ามีน้ำอยู่มันก็จะเน่านะ กว่าจะถึงอากาศก็ร้อนด้วยต้องมาแบบแห้งๆอย่างนี้แล้วก็มาพรมน้ำเอานะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะทำอาหารนะคะ ก่อนจะทำอาหารเราก็เอาไปแช่น้ำนิดนึง แล้วก็เอามาปรุงอาหารได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่วิตอนเย็นนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารของพี่วินะคะ บอกเลยว่าเมนูอาหารก็มีหลายอย่างเลยนะคะที่ ก็จะเป็นอาหารเมนูอาหารก็จะมีผัด นะคะ ผัดน้ำมันหอย เอ่อแกงใส่ไข่มดแดง เอ่อต้มจืดใส่วุ้นเส้น จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ใส่มาม่าก็ยิ่งดี เพิ่มคุณค่าทางอาหารอีก เอ่อทำอะไรอีก ลวกลวกจิ้มกับน้ำพริกอีก โอ้อร่อยมากเลยค่ะ หลายอย่างหลายเมนูเยอะแยะมากมายที่แล้วแต่เราจะไปทำแล้วแต่ชอบนะ ผักหวานป่า ชื่อเขาก็บอกว่าผักหวานป่า คือหวานจริงๆ อร่อยจริงๆ ถ้าคนไม่เคยทานลองหาทานดูนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง เดือนกุมภาถึงเมษานี้เป็นช่วงที่ยังหาทานได้อยู่นะคะ เพราะเลยไปกว่านั้นก็จะหายาก บางทีก็อาจจะไม่ยากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็อะไรนะคะ กรมการเกษตรเหรอคะเขาก็จะมีการส่งเสริมใช่ไหมคะว่าให้ปลูกผักหวาน ไม่ต้องไปเก็บที่บนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปเก็บในป่าเนาะไม่ต้องเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ นะคะ ก็ปลอดภัยดีไม่อันตรายเนาะอ่า อะค่ะ นี่ก็บอกเลยนะคะว่าเขามีคุณสมบัติอะไรบ้าง เขามีไฟเบอร์สูง คือถ้าเพื่อนคนไหนมีปัญหาเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าปัญหาเรื่องขับถ่ายนะคะ อันนี้เขามีไฟเบอร์สูงมากนะคะ อันนี้ช่วยระบบขับถ่ายได้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ มีวิตามินซี มีโปรตีนนะคะ มีพลังงานนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ อันนี้เลยสำคัญมากๆเลย ต้านอนุมูลอิสระ บางทีเราอาจจะได้ว่าได้ยิน เอ๊ะ ไอ้ต้านอนุมูลอิสระมันคืออะไรได้ยินบ่อยมากเนาะ ต้านอนุมูลอิสระก็หมายความว่ามันเป็นสาร เอ่อ เป็น คือเป็นสิ่ง เป็นตัวที่ทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลน่ะอะนะ เอาพูดง่ายๆเลยว่าทำให้ร่างกายเราเกิดการเสียสมดุลนะ เป็นตัวก่อทำให้เราเนี่ยเสียสมดุลในร่างกายของเราเนาะ เมื่อร่างกายเราเสียสมดุลปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็จะมันจะมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาหาเราอะนะคะ นั่นก็คือ ก็อย่างเช่นมะเร็งบ้างนะคะ มะเร็ง โรคข้อ โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้อย่างเงี้ยค่ะ ไขมันในเส้นเลือดสูง โรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แหละค่ะที่ เอ่อการเสียสมดุลทำให้เราเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ตามมาเนาะ เพราะฉะนั้นเราทานผัก เป็นยา คือป้องกันไว้ก่อนก่อนที่เขาจะเกิดขึ้นเนาะ ก็คือไม่ทางตรงก็ทางอ้อมก็มาจากอาหารเรานี่แหละ อาหารเป็นยา ทานอาหารให้เป็นยา ทานอาหารให้เป็นยาก็หมายความว่าถ้าเราไม่ผ่านความร้อน เอ่อ โดยใช้น้ำมันเนาะ เนาะ น้ำมันก็อาจจะบางทีเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็น้ำมันมะพร้าว น้ำมันหมู อย่างเงี้ยก็เป็นน้ำมันที่ดีเนาะ น้ำมันอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะให้ดีคือของมันดีอยู่แล้วนะคะ ของเขาดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเอาไปอย่างที่บอกค่ะ ต้มจืด แกงใส่ไข่มดแดง จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ผ่านการน้ำมันอ่ะก็ยิ่งดีเลย เพราะคุณค่าทางอาหารทางโภชนาการเขาสูงมากนะคะ อันนี้บอกเลยว่าว้าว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 มากเลย และอีกอย่างหนึ่งนะ คือเขามีแคลเซียมมากนะคะ มีฟอสฟอรัส ทำให้ฟันเราแข็งแรงมากนะคะ ฟันแข็งแรงนะคะ กระดูกเราแข็งแรงนะ มีคือเขามีความยืดหยุ่นนะคะ การยืดหยุ่นการหดตัวของกล้ามเนื้อได้ดีมาก นี่นะคะ อันนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้น บำรุงสายตาด้วย และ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 โอ้ยิ่งสำคัญไปอีกคือ ช่วยทำให้ ผิวเรา ไม่เหี่ยวย่นก่อนวัยนั่นเอง ว้าวว้าวว้าว โอ้โหว้าวเยอะมากเลยบอกเลย แค่ผักหวาน ผักชนิดเดียว ผักหวานอย่างเดียว เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพี่วิก็กลัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไร บำรุงกระดูก ต้องไปบำรุงกระดูกแล้ว และก็ทานเพื่อผิวเราจะไม่ได้เหี่ยวก่อนวัยอีก ว้าวมาก เพื่อนๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่วิด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่วิทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่วิก็จะไปทำอะไรดีนะเดี๋ยวไปคิดก่อนนะ โดยไม่ผ่านน้ำมันค่ะ